ฮัลโหลเลยคุณผู้ชมก็คลิปนี้เนี่ยผมจะมารวมตัวละครสายพลังที่ยังเก่งและใช้งานได้ดีอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับผมก็จะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยฮะ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a
โอเคครับคุณผู้ชมก็ก่อนจะเริ่มกันเนี่ยผมจะขอพูดก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยจะไม่มีการพูดถึงตัวบินนะครับผมจะพูดถึงแค่พวกตัวภาคพื้นเท่านั้นนะ โอเคครับคุณผู้ชมมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับก็คือตัวของบาว13นั่นเองนะครับสำหรับบาว13เนี่ยก็คือตัวเป็นตัวธาตุน้ำนะครับแล้วก็เป็นตัว collabo ด้วยนั่นเองซึ่งไม่สามารถเปิดหาได้แล้วในปัจจุบันนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยใช้แร่อยู่ที่ 1,460 นะครับแล้วก็ความพิเศษของมันอยู่ที่ skill โจมตีนะครับ skill โจมตีของมันเนี่ยจะทะลุอมตะนะครับแล้วก็ damage 3,600% แล้วก็มีห้ามใช้ทักษะ 4 วินาทีนะครับซึ่ง damage skill นี้เนี่ยมันโดนทั้ง map นั่นเองนะครับก็ 999 จุดนั่นเองนะ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับก็เป็น skill buff นะครับก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะ 30% แล้วก็เปลี่ยนการโจมตีปกติเป็นการโจมตีพื้นที่นั่นเองนะครับ สำหรับความสามารถ hyper เนี่ยก็เป็นความสามารถต่อต้านพายุหิมะนะครับก็ต้านน้ำแข็งนั่นเองนะเวลาโดนลงน้ำแข็งเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะไม่โดนนั่นเองนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับสามารถใช้เป็นตัวชนใกล้ได้นะครับยืนจุดอยู่ที่ 90 นั่นเองนะ มากันที่ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของมูลดุริยางค์นั่นเองนะครับก็เป็นตัวที่ยังเปิดหาได้อยู่ในปัจจุบันนะครับสำหรับมูลดุริยางค์เนี่ยเป็นตัวธาตุไม้นะครับใช้แร่อยู่ที่ 1,580 นะก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรนะครับก็กลางๆค่อนข้างไปทางเยอะนั่นเองนะ สำหรับมูลดุริยางค์เนี่ยก็เป็นตัว buff นั่นเองนะครับ skill แรกของเขาเนี่ยก็คือจะสร้าง barrier ในพื้นที่ 3 วินาทีนะครับแล้วก็มีเพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับ นอกจากนี้ที่สำคัญเลยคือยังมี buff ความเร็วเคลื่อนที่ 100% นั่นเองนะ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับก็เป็น skill buff เหมือนกันนะครับยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบ แบบต่อเนื่องของพรรคพวกนะครับแล้วก็มีฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 80% นะ ส่วนความสามารถ hyper นะครับก็จะเป็นความสามารถในการตัดแร่นั่นเองนะครับ สำหรับมูลดุริยางค์เนี่ยก็เป็นตัวที่ผมไม่แนะนำให้เอามาเป็นตัวชนใกล้นะครับเพราะว่ามันยืนจุดอยู่ที่180เลยนั่นเองนะครับก็ไม่เหมาะกับการเอามาเป็นตัวชนใกล้สักเท่าไหร่นั่นเองนะ มากันที่ตัวที่3นะครับก็จะเป็นตัวของอินุยาชะนี่นะครับสำหรับอินุยาชะเนี่ยก็เป็นตัวธาตุน้ำนะครับซึ่งเป็น collabo ด้วยนั่นเองนะปัจจุบันเนี่ยก็ไม่สามารถเปิดหาได้แล้วนะครับผม อินุยาชะเนี่ยใช้แร่อยู่ที่ 1,600 นั่นเองนะครับก็กลางๆค่อนข้างไปทางเยอะนะครับ ส่วน skill หนึ่งของเขาเนี่ยก็สร้างความเสียหาย 4,200% นะครับแล้วก็มีป่วนที่ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับ skill นี้ทะลุอมตะนั่นเองนะ อีก skill นะครับเป็น buff นั่นเองนะซึ่งเพิ่มพลังโจมตี 400% เพิ่มความเร็วในการโจมตี 300% แล้วก็ลบทักษะอีก 60% นั่นเองนะครับ ความสามารถ hyper นะครับเป็นสร้างร่างโคลนนะก็เรียก1ตัวอาจจะออกมาได้ถึง2ตัวนั่นเองนะครับผมโดยที่จ่ายแร่แค่ 1,600 เท่านั้นนั่นเองนะครับ ส่วน อินุยาชะเนี่ยสามารถเอามาใช้เป็นตัวชนใกล้ได้นะครับ เพราะว่าระยะโจมตีอยู่ที่ 50 นั่นเองนะ มากันที่ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของโคนี่อามาเทระสึนะครับสำหรับโคนี่อามาเทระสึเนี่ยก็ปัจจุบันยังสามารถหาได้อยู่นะครับ แต่อาจจะต้องรอตู้ของมันมาก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็โคนี่อามาเทระสึเนี่ยเป็นตัวธาตุแสงนั่นเองนะครับ ซึ่งใช้แร่อยู่ที่ 1,350 นะครับ ก็เป็นแร่ที่น้อยนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็กลางๆค่อนข้างไปทางน้อยนั่นเอง สำหรับ skill หนึ่งของเขานะครับ ก็เป็น skill โจมตีทะลุอมตะนะครับ ก็ damage 3,600%แล้วก็มีห้ามศัตรูใช้ทักษะ 5 วินาทีนั่นเองนะครับ อีก skill นะครับจะเป็น skill buff นั่นเองนะ ก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 80%นะครับ แล้วก็มีเพิ่มพลังชีวิตอีก 450%แล้วก็เพิ่มอัตราการหลบทักษะอีก 60%นะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวธาตุแสงที่มี skill โจมตีครั้งสุดท้ายหรือว่า last attack นั่นเองนะครับ เวลาที่มันตายเนี่ยก็จะสุ่มใช้ skill 1ครั้งนั่นเองนะครับผม ส่วนความสามารถ hyper นะครับเป็นตัดเกิดนั่นเองนะครับผม สำหรับโคนี่อามาเทระสึเนี่ยก็ยังสามารถเอามาใช้เป็นตัวชนใกล้ได้อยู่นะครับ ยืนจุดอยู่ที่ 120 นั่นเองนะ มากันที่ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของคิริวนั่นเองนะครับคิริวก็เป็นตัว collabo นะ แล้วก็คิริวเนี่ยเป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับ ใช้แร่อยู่ที่ 1,440 นะครับ ก็กลางๆนะครับ ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อย สำหรับคิริวนะครับ skill แรกของเขาเนี่ยก็คือเป็น skill โจมตีนะครับทะลุอมตะ damage อยู่ที่ 3,000%นะครับ แล้วก็มีป่วนโจมตีศัตรูกระเด็นถอยหลังนั่นเองนะครับ ส่วนอีก skill เนี่ยเป็น skill buff นะครับ เพิ่มพลังชีวิต 375%เพิ่มพลังโจมตี 300%แล้วก็ความเร็วโจมตีอีก 300%นะครับ ความสามารถ hyper ก็ต้านการต้านทักษะพลังนั่นเองนะครับ ก็มีโอกาสทำให้การต้านทักษะของศัตรูชนิดพลังเนี่ยไม่มีผลนะครับ เมื่อเจ้าตัวนี้โจมตีนะ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับสามารถเอามาใช้เป็นตัวชนใกล้ได้ เพราะว่ายืนจุดอยู่ที่ 50 นั่นเองนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของโดรอนโจนั่นเองนะครับ โดรอนโจเนี่ยก็เป็นตัวชนธาตุไฟเหมือนกันนะครับสำหรับโดรอนโจเนี่ยใช้แร่อยู่ที่ 1,630 นะครับ ก็กลางๆค่อนข้างไปทางเยอะนั่นเองนะ สำหรับตัวนี้นะครับ skill หนึ่งของมันเนี่ยก็จะเป็น buff นั่นเองนะครับ เพิ่มอัตราการหลบหลีก 40%เพิ่มอัตราการหลบทักษะ 40%แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 70%นะครับ อีก skill หนึ่งนะครับก็จะเป็น skill โจมตีนะครับทะลุอมตะ damage 4,800%นะครับทำให้ศัตรูชะงักด้วยนั่นเองนะก็เป็น skill ป่วนได้ด้วยนั่นเองนะครับ ส่วนความสามารถ hyper เนี่ยก็เป็นสร้างร่างโคลนเหมือนอินุยาชะนะครับก็เรียก 1 ตัวอาจออกมาได้ถึง 2 ตัวเลยนั่นเองนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้เป็นตัวชนใกล้ได้นะครับก็ยืนจุดอยู่ที่ 90 นั่นเองนะ มาที่ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของบอสจระเข้นั่นเองนะครับบอสจระเข้ปัจจุบันยังเปิดหาได้อยู่นะครับก็เป็นตัวจากทางไลน์ไม่ใช่ collabo นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวธาตุน้ำซึ่งใช้แร่น้อยมากๆนะครับแค่1,060 หน่วยนั่นเองนะ ซึ่งเวลาไปเล่นเกมจริงเนี่ยถ้าเรามีสมบัติครบแล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้เป็นร่าง hyper เนี่ยก็จะใช้แร่อยู่ประมาณ 980 ในการเรียกนั่นเองนะครับ ก็เป็นข้อดีของเจ้าตัวนี้นะครับผมสำหรับ skill หนึ่งเนี่ยก็คือเพิ่มพลังชีวิต 270% แล้วก็เปลี่ยนการโจมตีปกติให้เป็นการโจมตีพื้นที่นั่นเอง อีก skill นะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหาย 4,000% นะครับทะลุอมตะด้วย แล้วก็เป็น skill ป่วนได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามีโจมตีให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนั่นเอง ความสามารถ hyper นะครับก็เป็นความสามารถตัดแร่นั่นเองนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวสายพลังที่ไม่เหมาะกับการเอามายืนชนนะครับ เป็นตัวทำ damage ป่วนนั่นเองนะ เพราะยืนจุดอยู่ที่ 220 เลยนั่นเองนะครับ มากันที่ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของเคโลโลนั่นเองนะครับสำหรับเคโลโลเนี่ยก็เป็นตัว collabo นั่นเองนะครับซึ่งไม่สามารถเปิดหาได้ในปัจจุบันแล้วนั่นเอง เจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นตัวธาตุไม้นะครับแล้วก็ใช้แร่อยู่ที่ 1,290 ก็ค่อนข้างไปทางน้อยนะครับ สำหรับ skill หนึ่งของเขาเนี่ยก็เป็น skill buff นะครับเพิ่มอัตราการหลบทักษะ 30% อัตราการหลบหลีก 30% ฟื้นฟูพลังชีวิต 60% แล้วก็สำหรับอีก skill หนึ่งนะครับก็จะเป็น skill ป่วนนั่นเองนะครับทะลุอมตะแล้วก็ยกเลิก buff ของศัตรูแล้วก็ยังมีห้ามศัตรูใช้ทักษะอีกนะครับ แล้วก็ความสามารถ hyper นะครับเป็นต่อต้านพายุฝนนั่นเองนะก็จะไม่โดนพายุนั่นเองนะครับแต่ว่าเป็นโอกาสสุ่มติดนั่นเองนะ สำหรับเคโลโลนะครับก็ผมมองว่าไม่สามารถเอามาใช้เป็นตัวชนใกล้ได้ดีสักเท่าไหร่นะคือถ้าใครอยากใช้สามารถใช้ได้นะครับแต่ผมไม่แนะนำนะเพราะว่ามันยืนจุดอยู่ที่190เลยนั่นเองนะครับก็ยืนไกลกว่าดุริยางค์อีกนะ สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยผมมองว่าเอามาปั่นป่วนได้ดีนะครับก็คือเอามากันพายุแล้วก็มาล้างอมตะนั่นเองนะครับมา buff อะไรทำนองนี้นะ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของอุลตร้าแมนทาโร่นี่เองนะครับสำหรับอุลตร้าแมนทาโร่เนี่ยก็เป็นตัวธาตุน้ำนะครับเป็น collabo เหมือนกันซึ่งไม่สามารถเปิดหาได้แล้วนั่นเองนะ สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ใช้แร่อยู่ที่ 1,710 นะครับซึ่งถือว่าได้ว่าสูงมากนั่นเองนะฮะ สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวสายพลังนะครับที่มี skill ที่พิเศษหน่อยนะครับก็คือ skill หนึ่งของเขาเนี่ยก็จะทะลุอมตะนะครับสร้างความเสียหาย 3,000% ของพลังโจมตีลงในพื้นที่แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักหรือ stun นั่นเองนะครับที่สำคัญเลยคือมันจะสามารถสลับตำแหน่งกับศัตรูได้นั่นเองนะครับก็ไปยืนค้ำอยู่ข้างหลังนั่นเองนะครับในแผงหลังของศัตรูนะ ส่วนอีก skill เนี่ยก็เป็น skill buff นั่นเองนะครับก็สร้าง barrier 6 วินาทีเพิ่มพลังชีวิต 400% นะครับแล้วก็ skill buff skill นี้เนี่ยคือ buff ให้ตนเองนะครับไม่ได้ buff ให้เพื่อนนะ ความสามารถ hyper นะครับก็ต้านพลังป้องกันของความว่องไวนะก็มีโอกาสทำให้การป้องกันของศัตรูชนิดว่องไวเนี่ยไม่มีผลนะครับเมื่อโจมตี สำหรับอุลตร้าแมนทาโร่เนี่ยก็ไม่เหมาะกับการเอามาเป็นตัวชนตัวเดียวนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะข้ามไปในแนวหลังศัตรูนะครับแล้วก็ยืนจุดอยู่ที่110ด้วยนั่นเอง มาที่ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของโคนี่นักเรียนนั่นเองนะครับสำหรับโคนี่นักเรียนเนี่ยในปัจจุบันยังสามารถเปิดหาได้อยู่นั่นเองนะครับก็เป็นตัวธาตุน้ำนะครับใช้แร่อยู่ที่ 1,430 ก็กลางๆไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยนะครับ ส่วน skill แรกของมันนะครับก็จะสร้าง barrier ในพื้นที่ 4 วินาทีนะครับเพิ่มพลังป้องกันกายภาพในพื้นที่ 24,000 หน่วย แล้วก็เพิ่มพลังเวทป้องกันในพื้นที่ 24,000 หน่วยเหมือนกันนะครับ ส่วนอีก skill นะครับก็เป็น skill buff เหมือนกันนะครับ ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบต่อเนื่องของพรรคพวกนะครับ 4 วินาที แล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 400%ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่อีก 60%นั่นเองนะครับ ความสามารถ hyper เนี่ยก็เป็นความสามารถต่อต้านพายุฝนนั่นเองนะ ก็เหมือนกับเคโลโลนะครับที่มีโอกาสที่จะไม่โดนพัดนะครับ เวลาโดนพายุนั่นเอง ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับสามารถเอามาใช้เป็นตัวชนใกล้ได้นะครับ เพราะว่าระยะโจมตีอยู่ที่ 50 นั่นเองนะครับผม มากันที่ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของ Moon Baseball นั่นเองนะครับสำหรับ Moon Baseball เนี่ยปัจจุบันยังสามารถเปิดหาได้อยู่นะครับ แต่จะต้องรอตู้ของมันมาก่อนนั่นเองนะ ซึ่งเจ้าตัว Moon Baseball เนี่ยเป็นตัวธาตุมืดนั่นเองนะครับ ก็ใช้แร่อยู่ที่ 1,520 นั่นเองนะ ก็กลางๆนะครับ ก็ค่อนข้างไปทางสูงนั่นเอง สำหรับ skill หนึ่งของเขานะครับก็คือจะเป็น skill โจมตีนั่นเองนะครับ สร้างความเสียหาย 3,600%แล้วก็โจมตีให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังได้ด้วยนั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียเลยก็คือมันไม่ทะลุอมตะนั่นเองนะ ส่วนอีก skill นะครับก็เป็น skill buff นั่นเอง buff อมตะนะครับ แล้วก็มีเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 180%เพิ่มพลังโจมตี 320%นะครับ ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเอง สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็มีอยู่ 2 ความสามารถนะครับ ความสามารถแรกเลยก็คือขัดขวางการชาร์จขีปนาวุธนะครับ ส่วนอีกความสามารถหนึ่งก็คือเป็นความสามารถ ขัดขวางการสร้างกองทัพศัตรูนะครับ หรือว่าตัดเกิดนั่นเอง ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถเอามาใช้เป็นตัวชนใกล้ได้อยู่นะครับ ก็ระยะโจมตีของมันอยู่ที่ 110 จุดนั่นเองนะ มาที่ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของเมลีโอดัสนั่นเองนะครับ ก็เป็นตัว collabo นั่นเอง ปัจจุบันไม่สามารถเปิดหาได้แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คนนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวชน number one เลยนั่นเองนะครับในปัจจุบันนี้นะ ก็สำหรับเมลีโอดัสเนี่ยก็เป็นตัวธาตุไม้นั่นเองนะครับ ใช้แร่อยู่ที่ 1,230 นะครับ ก็น้อยนั่นเองนะ แล้วก็เมลีโอดัสเนี่ยก็คือ skill แรกของเขาเนี่ยก็คือ full counter นะครับ จะโจมตีทะลุอมตะนะครับ แล้วก็สร้างความเสียหาย 2,000%แล้วก็มีทำให้ศัตรู stun นั่นเองนะครับ ส่วนอีก skill นะครับก็จะเป็น skill buff เพิ่มพลังชีวิต 400%เพิ่มอัตราการหลบทักษะ 60%แล้วก็เพิ่มต้านทักษะอีก 60%นั่นเอง สำหรับเมลิโอดัสนะครับมีความสามารถ hyper ก็คือฟื้นพลังนั่นเองนะครับ เวลาเจ้าตัวนี้ตายเนี่ยก็จะมีโอกาสลุกขึ้นมาแล้วก็มีเลือดถึง 70%เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็เมลิโอดัสเนี่ยเหมาะกับการเอามาเป็นตัวชนใกล้นะครับ เพราะว่ายืนจุดอยู่ที่ 65 นั่นเอง แถมตัวนี้เนี่ยมันมีค่าแฝงพิเศษนะครับ ก็คือตัวมันอึดมากๆเลยนั่นเองนะครับ ถึงจะเจอธาตุไฟที่มันแพ้ทางเนี่ย แต่ก็ยังยืนได้นานอยู่ดีนั่นเองนะครับ มาที่ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นตัวของบาวไฟนั่นเองนะครับ หรือว่าบาวอันต้าแบล็กนั่นเองนะสำหรับบาวตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวธาตุไฟนะครับ สามารถเปิดหาได้อยู่ในปัจจุบันนั่นเอง ตัวนี้เนี่ยใช้แร่อยู่ที่ 1,650 นั่นเองนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะครับ สำหรับ skill หนึ่งของเขาเนี่ยก็จะโจมตีทะลุอมตะยกเลิกการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องนั่นเองนะครับแล้วก็สร้างความเสียหาย 2,000% แต่ว่า skill นี้เนี่ยมันไม่มีป่วนนั่นเองนะครับก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็เป็นข้อเสียนะครับ ส่วนอีก skill นะครับก็จะเป็น buff นะก็ไม่ได้ buff หน้าป้อมด้วยนั่นเองนะครับคือ buff มันเนี่ยจะเพิ่มพลังชีวิต 400% แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่อีก 150% เพิ่มพลังป้องกันกายภาพในพื้นที่ 40,000 หน่วยนั่นเองนะครับ ส่วนความสามารถ hyper นะครับก็เป็นความสามารถตัดแร่นั่นเองนะครับก็ไป combo กับดุริยางค์บอสเคได้ดีนั่นเองนะ สำหรับตัวนี้นะครับก็เอามาเป็นตัวชนใกล้ได้นะครับยืนจุดอยู่ที่50นั่นเองนะ มาที่ตัวต่อไปนะครับก็เป็นตัวของสลามริมูรุนั่นเองนะครับก็สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัว collabo นั่นเองนะครับก็ปัจจุบันไม่สามารถเปิดหาได้แล้วนั่นเองเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวธาตุน้ำนะครับใช้แร่อยู่ที่ 1,210 นะครับก็ค่อนข้างน้อยเลย ส่วน skill แรกนะครับก็เป็นฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 60% นะครับแล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 300% เปลี่ยนการโจมตีปกติให้เป็นโจมตีพื้นที่นะครับส่วนอีก skill ก็คือทะลุอมตะนะครับโจมตีทะลุอมตะ damage อยู่ที่ 3,800% แล้วก็ทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ย skill คล้ายๆบอสเคเลยนั่นเองนะครับก็เวลาเจ้าตัวนี้ตายเนี่ยก็จะมีโอกาสลุกขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็มีเลือดอยู่ที่ 70% นั่นเอง สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยยืนจุดอยู่ที่125นั่นเองนะครับ ก็ไม่เหมาะกับการเอาเป็นตัวชนใกล้สักเท่าไหร่นะแต่ว่ายังสามารถเอามาเป็นตัวชนใกล้ได้อยู่นะครับ มากันที่ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของเอเลนเยเกอร์นั่นเองนะครับสำหรับเอเลนเนี่ยก็เป็นตัว collabo ไททันนั่นเองนะครับปัจจุบันไม่สามารถหาได้แล้วนั่นเองนะ ก็เอเลนเนี่ยเป็นตัวธาตุไม้นะครับใช้แร่อยู่ที่ 1,090 นั่นเองนะครับก็เป็นแร่ที่ค่อนข้างน้อยมากๆเลยนั่นเองนะครับเวลาเล่นเกมจริงเนี่ยถ้าสมบัติครบก็จะเหมือนบอสเคเลยนะครับใช้แร่ไม่ถึงพันนั่นเองนะ สำหรับเอเลนนะครับ skill แรกเนี่ยก็เป็น skill buff สร้าง barrier ในพื้นที่นะครับแล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 300% ก็เป็น buff อมตะนั่นเองนะครับแล้วก็มีฟื้นเลือด ส่วนอีก skill เนี่ยก็จะเป็น skill โจมตีนะครับทะลุอมตะ 3,000% แล้วก็ทำให้ศัตรูชะงักด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะสลับตำแหน่งกับศัตรูเหมือนทาโร่เลยนั่นเองนะครับเอาไว้เป็นตัวแท้งที่เอาไปยืนค้ำหลังนั่นเองนะ ความสามารถ hyper นะครับก็คือพีชีพนั่นเองนะเวลามันตายเนี่ยก็จะมีโอกาสทำให้ศัตรู1ตัวตายไปกับมันด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับเอเลนนะครับยืนจุดอยู่ที่50นั่นเองนะครับแต่ว่าไม่เหมาะกับเอามาเป็นตัวชนเดียวๆนั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะข้ามไปชนข้างหลังให้นั่นเองนะครับจะต้องมีตัวชนที่มายืนไว้ปกติอีกหนึ่งตัวนะ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของบาวนักมายากลนั่นเองนะครับสำหรับบาวนักมายากลเนี่ยปัจจุบันยังหาได้อยู่นะครับแต่ต้องรอตู้มันมานั่นเองนะครับ บาวนักมายากลเนี่ยก็เป็นตัวธาตุแสงนั่นเองนะครับใช้แร่อยู่ที่ 2040 นั่นเองนะครับซึ่งเยอะมากๆเลยนั่นเองนะ ก็อาจจะต้องใส่เกียร์ลดแร่ให้มันถึง2ช่องเลยนั่นเองนะครับถึงจะแร่น้อยๆหน่อยนะ สำหรับสกิลแรกของเขานะครับก็เป็นสกิลโจมตีทะลุอมตะ 4,000% นะครับแล้วก็มีป่วนโจมตีให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนั่นเอง อีกสกิลนะครับจะเป็นสกิล buff นะเพิ่มพลังชีวิต 500% เพิ่มการต้านทักษะ 50% แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ 80% นั่นเองนะครับ สำหรับบาวนักมายากลนะครับก็มีความสามารถในการ last attack เหมือนกันนะครับก็เวลาตายเนี่ยจะสุ่มใช้สกิล1สกิลนะครับ ความสามารถ hyper นะครับเป็นความสามารถตัดเกิดนั่นเองนะ ส่วนบาวมันนักมายากลนะครับก็สามารถเอามาใช้เป็นตัวชนใกล้ได้นะครับยืนจุดอยู่ที่ 90 นั่นเองนะครับผม มากันที่ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของ Goblin Slayer นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัว collabo นี่เองนะครับปัจจุบันไม่สามารถหาได้แล้วนั่นเองนะ ก็ Goblin Slayer เนี่ยจะเป็นตัวธาตุน้ำนะครับใช้แร่อยู่ที่ 1,830 ก็คือเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับ ส่วนสกิลหนึ่งของเขาเนี่ยก็คือสร้าง barrier ในพื้นที่นะครับแล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิต 30% เพิ่มพลังชีวิต 250% ก็เป็นสกิล buff นั่นเอง ส่วนอีกสกิลนะครับก็เป็นสกิลโจมตีนะครับทะลุอมตะแล้วก็เปลี่ยนจากศัตรูธาตุมืดให้เป็นไร้ธาตุนั่นเองนะครับ สร้างความเสียหายทั้งหมด 3,000% นะครับ แต่ว่าสกิลนี้เนี่ยก็ไม่มีป่วนนั่นเองนะ ส่วนความสามารถ hyper นะครับเป็นความสามารถเฮือกสุดท้ายนั่นเองนะครับก็เวลาที่มันตายเนี่ยก็จะมีโอกาส ไม่ถูกกำจัดเป็นเวลา 5 วินั่นเองนะครับผม ส่วนเจ้าตัวนี้สามารถใช้เป็นตัวชนใกล้ได้นะครับเพราะว่าระยะโจมตีอยู่ที่ 55 นั่นเองนะครับ มากันที่ตัวต่อไปนะครับก็เป็นตัวของเจสสิก้าเรนเจอร์แดงนั่นเองนะครับ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแจกฟรีที่ทุกคนก็น่าจะมีติด ID อยู่แล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าจะเป็นในตัวของ 6 ดาวนั่นเองนะซึ่งถ้าใครจะใช้เนี่ยก็ต้องปั้นจาก 6 ดาวให้เป็น 8 ดาว hyper นั่นเองนะครับผม สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็ใช้แร่น้อยมากๆเลยนี่นะครับเป็นตัวธาตุไฟใช้แร่อยู่ที่ 770 นั่นเองนะครับน้อยมากๆเลยนั่นเองนะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับสกิล1เนี่ยก็คือ buff อมตะนะครับสร้าง barrier ในพื้นที่แล้วก็เพิ่มพลังชีวิต 250% เพิ่มอัตราการหลบทักษะ 30% ส่วนอีกสกิลนะครับเป็นสกิลโจมตีแต่ข้อเสียเลยก็คือไม่ทะลุอมตะนะครับก็สร้างความเสียหาย 3,000% แล้วก็ลดการต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่นะครับ 50% ความสามารถ hyper นะครับก็เป็นสร้างร่างโคลนนะครับก็เรียก1ตัวอาจออกมาได้ถึง2ตัวนั่นเอง เจ้าตัวนี้นะครับสามารถใช้เป็นตัวชนใกล้ได้นะก็ยืนจุดอยู่ที่60หน่วยนั่นเองนะครับ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยจริงๆก็ ค่าพื้นฐานของมันเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนักนะครับแต่ว่าที่ดีเลยคือแร่มันน้อยนั่นเองนะครับก็หลายๆคนก็ชอบนะ มากันที่ตัวชนล่าสุดเลยนั่นเองนะครับก็เป็นตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะก็คือตัวของ Dragon Slayer นัตสึนั่นเองนะครับก็นัตสึเนี่ยเป็นตัว collabo นะครับณตอนนี้ยังเปิดหาได้อยู่นะครับเพราะว่าเป็นเดือน collabo ของมันอยู่นะก็เป็นเดือนตุลาคมนั่นเองนะครับสำหรับนัตสึเนี่ยก็เป็นตัวธาตุไฟนั่นเองนะครับใช้แร่อยู่ที่ 1,630 ก็กลางๆค่อนข้างไปทางเยอะนะ สำหรับนัตสึนะครับสกิลแรกเนี่ยเป็นสกิล buff นะครับเพิ่มอัตราการหลบทักษะ 30% แล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ 130% นะครับ ส่วนอีกสกิลเนี่ยเป็นสกิลโจมตีนะครับยกเลิกอมตะศัตรูแล้วก็ยกเลิกผลลัพธ์ buff ของศัตรูนะครับสร้างความเสียหาย 3,600% แล้วก็มีป่วนโจมตีให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนั่นเองนะครับ ส่วนความสามารถ hyper นะครับก็เป็นความสามารถต้านการต้านทักษะของสายพลังนั่นเองนะ มีโอกาสทำให้การต้านทักษะของศัตรูชนิดพลังเนี่ยไม่มีผลนะครับเมื่อโจมตี สำหรับนัตสึนะครับสามารถใช้เป็นตัวชนใกล้ได้นะครับยืนจุดอยู่ที่100นั่นเอง โอเคครับคุณผู้ชมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนั่นเองนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำสายว่องไวกับสายไหวพริบด้วยเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับว่าชอบกันหรือเปล่านะโอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม